เอาผมขอพูดตรงนี้นะว่าผมเนี่ยเสียดายเรื่อง พรรคก้าวไกลตรงนี้แหละแล้วก็อยากเห็นเนี่ยถ้าคุณพิธาได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยโอ้โหผมว่าการต่างประเทศเราของเราเนี่ยจะแบบ
ครับ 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 ปังแน่นอน
โอ้โหปังแน่นอนเลยตัวนี้ไม่มี ก็อยากยิงก็เชิญเชิญจ้าอยากบินเข้ามาเชิญจ้า
เออ เออ เออ
ไปแล้วนะจ้าแบบ
เออ
<laughs> อะไรไม่รู้ผมก็
มากสุดคืออย่าทำนะอย่า
เอ๊ะ
เออ
ทำนะ
อย่าทำนะ ตินะ
โฉบเข้ามาได้ไม่ว่ากันเป็นถ้อยคำของอดีตท่านทูตที่เหมือนลากคุณดอนมาตบเลยนะฮะ
ไอ้โธ่
ฮะ ตบเพื่อไทยด้วย
นะฮะซึ่ง ท่าทีของคุณเศรษฐาตอนนี้ก็นิ่งๆนะฮะแต่คนที่จะแซะคุณเศรษฐาเนี่ย จะ ออกมาแฉโดยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เห็นว่าตอนแรกเนี่ยเที่ยงวันนี้จะแถลงนะแล้วก็มีประมาณ10 EP ไม่รู้ว่าล่าสุดเนี่ยยังจะแถลงอยู่หรือเปล่าที่
10 EP เลยเหรอ
มีการเลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปนะฮะยังไม่มีข้อมูลมานะครับแต่ว่าทางแสนสิริก็ออกมายืนยันนะฮะเรื่องที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้นะครับที่ทางบริษัทแสนสิรินะครับได้มีส่วนร่วมในการหลีกเลี่ยงภาษีในการซื้อขายที่ดิน
ฮะ
ของแสนสิริเป็นเหตุทำให้รัฐเนี่ยต้องสูญเสียรายได้เป็นเงินหลายร้อยล้านบาทนะฮะมันก็อาจจะพัวพันไปถึงคุณเศรษฐาทวีสินด้วยที่ตอนนั้นเนี่ยก็ทำงานบริหารอยู่ที่แสนสิรินะครับซึ่งทางแสนสิริได้ออกหนังสือแถลงการโดยชี้แจงว่าสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินแปลงดังกล่าวระหว่างแสนสิริกับผู้ขายกำหนดให้ผู้ขายเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบภาษีอากรค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดประกอบกับการเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของผู้ขายในการเสียภาษีอากรข้างต้นด้วยนะครับซึ่งแสนสิริเนี่ยมีหน้าที่ในการชำระราคาให้ครบถ้วนตามที่ตกลงกันแล้วก็รับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเท่านั้นแสนสิริไม่ได้รับรู้หรือว่าเกี่ยวข้องในวิธีการหรือว่าการดำเนินการใดๆทางภาษีอากรของผู้ขายตามที่ได้มีการกล่าวอ้างดังกล่าวและไม่ได้รับประโยชน์ใดๆนะครับจากการประหยัดภาษีแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ของผู้ขายด้วยนะครับ ทีนี้ใดๆก็ตามเรื่องนี้ที่ผูกโยงมาที่คุณเศรษฐา ทวีสินนะครับทางแสนสิริได้ออกแถลงการว่าในการซื้อขายที่ดินของแสนสิรินั้นนายเศรษฐาขณะที่เป็นผู้บริหารสูงสุดแล้วก็กรรมการของแสนสิริจะมีส่วนร่วมเฉพาะในขั้นตอนการอนุมัติจัดซื้อที่ดินโดยพิจารณาจากตัวเลขและข้อมูลที่ทีมสรรหาที่ดินของแสนสิริได้จัดทำและนำเสนอครับให้ที่ประชุมผู้บริหารพิจารณาและนำเสนอคณะกรรมการของบริษัทเพื่ออนุมัติการซื้อที่ดินและก็การลงทุนตามลำดับก็คือเอาง่ายๆคือแค่พิจารณาเฉยๆนะฮะนายเศรษฐาในฐานะที่เป็นผู้บริหารสูงสุดและกรรมการของแสนสิริจึงอนุมัติเพียงแค่ราคาและมูลค่าเงินลงทุนเท่านั้นส่วนการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินการชำระราคาและก็การโอนกรรมสิทธิ์จะเป็นหน้าที่ของทีมสรรหาที่ดินที่จะเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดการแล้วก็การประสานงานทั้งหมด
ก็ไม่มีอะไรหรอกประเด็นนี้ก็คือให้ชูวิทย์ตรวจสอบไป เขาก็จะดราม่าได้ตลอดนั่นแหละก็ชี้แจงไป
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าตัวเลขพวกนี้มันเป็นตัวเลขในบริษัทมหาชนอยู่แล้ว
ครับ ฮะฮะ
เดี๋ยวมันก็มีตัวเลขออกมา
ครับนะฮะเอาตอนนี้คุณชูวิทย์ไลฟ์สดอยู่นะฮะ
ฮะ ครับผมว่าไปเรื่องพม่าดีกว่าเพราะว่าท่านพูดมาแล้ว
เออนะฮะ
สถานการณ์พม่ามันเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนนี้นะฮะเราก็จับตาดูกันอยู่นะครับเรื่องของ เมียนมานะครับทางสหรัฐเนี่ยยังคงคว่ำบาตรเมียนมานะฮะ เรื่องนี้นะครับทางสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าสหรัฐอเมริกาที่ดำเนินการมาตรการคว่ำบาตรรัฐบาลเมียนมาแล้วก็กลุ่มธุรกิจของรัฐบาลทหารยังไม่มีท่าทีเปลี่ยนแปลงใดๆหลังจากเมื่อวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางการเมียนมาประกาศอภัยโทษให้แก่นางองซานซูจีผู้นำรัฐบาลพลเรือนที่ถูกกองทัพยึดอำนาจใน5คดีนะครับจากที่ถูกดำเนินคดีทั้งสิ้น19คดีนะท่านทูตซึ่งส่งผลทำให้ซูจีได้รับการลดโทษจำคุกลง6ปีนั้นนายแมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้แถลงภายหลังในวันเดียวกันว่ารัฐบาลทหารเมียนมาต้องดำเนินการอีกหลายขั้นตอนก่อนที่จะสามารถพูดคุยกันได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงท่าทีของสหรัฐที่มีต่อเมียนมาแต่
แต่ว่าที่มันตลกเนี่ยมันประเด็นคือว่าไม่มีใครเขายินดีด้วยหรอฮะกับมุกนี้ของรัฐบาลกองทัพของเมียนมา
ครับ
แต่ว่ากต.ไทยเนี่ยยินดีฮะเมียนมาอภัยโทษทำราวกับว่าคุณซูจีจะได้ปล่อยตัวออกมา
ครับ <laughs> นะฮะ
คือเขาลดโทษเนี่ยจาก20กว่าพูดง่ายยังเหลือโทษอีกกี่ปีนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกโทษ
เหลืออีก 27ปี
โทษเขา สูงมาก
30กว่าปีอ่ะลดไป6ปีเหลืออีก27ปีองซานอายุเท่าไหร่นะ
อืม
คืออันเนี้ยขออนุญาตย้อนไปนิดนึงก่อนที่จะไปถึง
ครับครับ
ย้อนเวลาไปนิดนึงก็
ฮะ
ก่อนหน้า สัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะก็มีการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ครับ
นะที่อินโดนีเซียแล้วก็มติก็ออกมติแถลงการประณาม รัฐบาลพม่าอย่างเดิมนะก็คือแล้วก็คุณดอนก็รัฐมนตรีต่างประเทศไทยเราก็ไปร่วมด้วยแต่ในสุดก็ต้องออกมาอยู่ดีว่าทางอาเซียนเนี่ยก็ประณาม
ครับ ฮะ
รัฐบาลทหารพม่ายืนยัน
ครับ
เจตนารมณ์เดิมแล้วก็หลักการเดิมนะทั้งหมดซึ่งมันก็
อืมอืม
ในแง่ของไทยเราอ่ะมันก็คือ เราก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม
ครับ
มติของอาเซียนเขาทีเดียวแล้วพอถึงเวลาไปจริงเนี่ยก็ต้องยอมตามอาเซียนอยู่ดีก็เหมือนกับที่เราพูดมาหรือทำตัวมาทั้งหมดอ่ะ
ครับ
พอถึงเวลาเข้าสู่ที่ประชุมอาเซียนมันก็ต้องย้อนกลับไปทาง
มติอาเซียน
นโยบายมติอาเซียนอยู่ดีนะก็คือแล้วก็คือประนามก็คืออาเซียนเนี่ยตอนนี้ก็คือว่า ไม่ประนามไม่ยอมรับ
ครับ
สถานการณ์หรือการกระทำของรัฐบาลเผด็จการทหารพม่านะก็จุดยืนก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ดีเหมือนเดิม
ฮะ ครับครับ อืม
แต่ว่าแต่
แต่ก็เห็นด้วยว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าจะไปแถลงยินดีทำไมนะมันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมายิ่งดู ยิ่งดูไม่ดีก็คือการไปอุ้มผมก็ยืนยันไว้การไปอุ้มรัฐบาลเผด็จการทหารพม่าเนี่ยเราไทยเนี่ย
อืมอืม
ถ้า คือมันมีแต่เสียนะ
ฮะ
อืม
มันดูไม่ออกเลยว่าได้อะไร
ผมก็งงว่าทำไมเขาถึงต้องไปแสดงแบบอู้ยกองทัพพม่าดีจังเลยที่อภัยโทษอะไรเงี้ย
มัน อืม เขาบอกว่าเป็น
มันทำไมมันต้องเกิดบรรยากาศประจบมินออนไลน์อะไรอย่างงี้ด้วยฮะ
คือต้อง ตลอดมาทุกอย่างนะไม่ว่าจะแก้ต่างให้บินไปพบซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าเขามี อาเซียนเขาก็แต่งตั้งตัวแทนมาที่ทำหน้าที่ประสานหรือว่าคอยติดตามสถานการณ์พม่าคือมันไม่ใช่หน้าที่อะไรของเราแล้วนะไทยที่จะต้องไปแล้วเราก็มาอ้างว่ามีพรมแดนยาวเหยียดอะไรเนี่ยนะกับพม่าแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ปล่อยให้เครื่องบินพม่า
ครับ อา ครับครับ อา
ลุกล้ำเข้ามาใน
ลุกเข้ามา
ประเทศเราได้เป็นกิโลกิโลโดยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ได้
ครับ ฮะ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยและที่บอกว่าอ้างว่าพม่าเขาขอโทษแล้วทุกวันนี้ก็มีใครเห็นไหมล่ะครับขอโทษยังไงเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่หนังสืออยู่ที่ไหนหรือว่าเขามาแถลงข่าว
อืม เออ ครับ
ถ้ารัฐมนตรีเขามาแถลงข่าวขอโทษหรืออะไรยังไงอยู่ที่ไหนก็ไม่มีนะก็เป็นเพียงแต่คำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศเราเองที่ผมบอกว่าพม่าเขาขอโทษแล้ว
ฮะๆ อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ย ในขณะที่เขาปล่อยให้เขาลุกล้ำอธิปไตยได้เนี่ย
อืมๆ
แล้วคุณจะมาพูดอะไรว่าไอ้อะไรพรมแดนมีปัญหามากเราต้องคอยไป อะไรนะ ทำเป็นมีความสัมพันธ์ดีกับเขาในขณะที่เขาไม่ได้สนใจเราเลย
ครับ ครับ อา
นะ ผู้ลี้ภัยต่างๆเนี่ยก็ทะลักเข้ามาจรวดอะไรเอ่ยก็หล่นกระสุนก็ตกเข้ามาในฝั่งไทยลูกเด็กเล็กแดงไทยก็ต้องวิ่งหนีกันจ้าละวัน
ครับ อืม
ก็คือที่คุณพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาไอ้ที่บอกว่าคุณไปต้องไปคุยกับเขาได้อะไรเนี่ย
อืม
ไม่เห็นแก้อะไรได้เนี่ยทุกวันนี้ก็การสู้รบในบริเวณชายแดนที่กระทบ
ครับ
ไทยเนี่ย
ฮะ
ก็ยังมีอยู่
เขาเล่นอย่างนี้ไหมคุณทูตฮะ
สมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนผมรับราชการใหม่ๆเนี่ยเรามีทหารเวียดนามเนี่ยเข้ามาดังนั้นเป็นสงครามในกัมพูชานะแล้วก็มีกระสุนตกมายิงเข้ามาในประเทศเรานะเข้ามาในพรมแดนเนี่ยกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเราต้องประท้วงตลอดไปถึงสหประชาชาตินะครับประท้วงหลายวันเลยยิงเข้ามาลูกนึงแล้วก็ประท้วงแล้วนะเพื่อเป็นหลักฐานว่าเฮ้ยเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้
ครับ อืม ครับ เออ ครับ
ตัวนี้ไม่มี ก็อยากยิงก็เชิญเชิญจ้าอยากบินเข้ามาเชิญจ้า
เออ เออ เออ
ไปแล้วนะจ้าแบบ
เออ
<laughs> อะไรไม่รู้ผมก็
มากสุดคืออย่าทำนะอย่า
เอ๊ะ
เออ
ทำนะ
อย่าทำนะ
เออ
ตินะ
เออโฉบเข้ามาได้ไม่ว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่ว่า
บินมา
มันเขาเล่นบทไม้นวมไหมคือ
เอ๊ะ
เออ
อาเซียนเนี่ยเขาตกลงกันไหมมีการตกลงไหมเอาประเทศไทยก็เล่นบทไม้ นวมไป
เออ
bad good cop bad cop good อาเซียน bad
อะไรอย่างเงี้ย
อ
อาเซียนไม่มี
อ่า
าๆๆ
ไม่มี
ครับครับ
ก็อันเนี้ยเป็นอีกอันหนึ่งนะแล้วก็ผมขอพูดตรงนี้นะว่าผมเนี่ยเสียดายเรื่อง พรรคก้าวไกลตรงนี้แหละแล้วก็อยากเห็นเนี่ยถ้าคุณพิธาได้เป็น
ครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยโอ้โหผมว่าการต่างประเทศเราของเราเนี่ยจะแบบ
ครับ ครับ ปังแน่นอน
โอ้โหปังแน่นอนเลยนะในแง่ตัวทั้งตัวบุคคลและก็ความอะไรอะที่จะเป็นความริเริ่มใหม่ๆ initiative ของเราเนี่ยในฐานะประเทศไทยที่จะผลักดันด้านการต่างประเทศเนี่ยโอ้โหต้องสุดยอดก็
เออ ครับ ครับ
อย่างว่าละการเมืองมันก็เป็นอย่างนี้นะแล้วก็
สมมุตินะฮะถ้าคุณพิธาเนี่ยดูแลด้านการต่างประเทศในประเทศไทย
เสียดายเลย ครับ
ท่าทีที่จะแสดงออกต่อ เมียนมากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับซูจีเนี่ยท่านทูตมาว่ามันจะออกมาในแบบไหน
คือแน่ๆถ้าเท่าที่ผมดูนะฮะก็คือก็คุณเศรษฐาคุณพิธาเนี่ยก็เห็นด้วยกับของ
ฮะ
ไม่ได้ต่างกับแนวทาง
กับอาเซียน
ครับ
ของอาเซียนนะซึ่งมันก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะแล้วก็
ฮะ ครับ
แต่มันจะทำให้น้ำหนักเราดีขึ้นนะทั้งในหมู่อาเซียนแล้วก็
นะ
ในสายตาประชาคมโลกด้วยนะฮะแล้วก็เราก็จะมีท่าทีน่าจะดีส่งผลต่อไอ้เนี่ยการสู้รบที่
ครับ ครับครับ ฮะ
บริเวณชายแดนการคุ้มครองชีวิตเลือดเนื้อสวัสดิภาพของประชาชนไทยตามบริเวณชายแดนรวมทั้งปัญหาผู้อพยพสิ่งต่างเหล่านี้นะฮะมันน่าจะดีขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ อา
ชาวแม้แต่พม่าที่ชาวพม่าที่อะไรลี้ภัยการเมืองเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันก็น่าจะ
ครับครับ
สิ่งเหล่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้อันนี้ก็น่าผมก็เรียนตามตรงว่าน่าเสียดายและผมเห็นว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่ก้าวไกล ดีกว่าชัดกว่าเพื่อไทยเนี่ยก็เรื่องการต่างประเทศอันหนึ่งนะ
อา ครับนะฮะ
ที่เห็น
ก็เป็นถ้อยคำของอดีตท่านทูตที่เหมือนลากคุณดอนมาตบเลยนะฮะ
ไอ้โธ่
ฮะ ตบเพื่อไทยด้วย
<laughs>